สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ MEIZU Note 21 Pro ครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะมีคิวตัวเกม PUBG Mobile เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 4,000 กลางๆเนาะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แบรนด์ Meizu เนี่ยเป็นแบรนด์ของอะไรพี่ ก็ตัวแบรนด์ Meizu เนี่ยผมขอเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ผมรู้จักเขามาตั้งแต่ก่อนผมจะทำคลิปลง YouTube อีกนะครับ น่าจะแบบนานมากๆแล้ว แต่ว่าเขาก็จะขายในไทยแบบมามาไปไปมามาไปไปเนาะ แล้วช่วงนี้นะครับผมในตัวช่องทางออนไลน์เนี่ยเขาก็จะมีตัว Official อยู่นะครับ แล้วราคาคือมันดีมาก เผื่อคนที่อยากจะรู้ว่า feeling ในการเล่นมันเป็นยังไงบ้าง เผื่อคนที่อยากจะรู้ว่า เฮ้ย ตัวนี้เนี่ยเขาแบบน่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมก็เลยแบบมีโอกาสได้เครื่องมา ก็เลยมาลองแบบให้ทุกคนดูกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ ตัวชิปของเขาที่ได้มาจะเป็นตัว MediaTek Helio G99 นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ตัวควบคุมขั้นสูงของเขาเนี่ยตัว gyro เปิดได้นะครับ แล้วก็ตัวกราฟิกถ้าเรากำหนดเองเนาะปรับตัวกราฟิกไว้ที่ลื่นไหลมาก frame rate จะอยู่ที่สูงสุดนะ ลื่นไหลอยู่ที่สูงสุดครับ สมดุล drop ลงมาสูงมาก คมชัดอยู่ที่สูงมาก แล้วก็ HDR เนี่ยอยู่ที่สูงมากนะครับ คมชัดมากเนี่ยไม่ได้เนาะ แต่ว่าในการเล่นครั้งนี้ผมก็จะปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหลมาก frame rate ไว้ที่สูงสุด สีสันสดใสนะครับทุกคน แล้วก็ตัวเสียงการสั่นของเขาสามารถที่จะปรับสูงมากได้ครับ ก็ถือว่าปรับในส่วนตัวกราฟิกได้สูงพอสมควรเลย เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา 4,000 กลางๆนะครับ เผื่อคนที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนแบบนอกกระแส แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่แบบ inter brand อย่างเงี้ย ตัวนี้คือโอเคเลยนะครับทุกคน ก็หน้าจอความละเอียดที่ได้มาเป็น Full HD Plus เลยนะ Refresh Rate 120 Hz ครับ ชิป MediaTek Helio G99 มาพร้อมกับ RAM 8 GB ขยาย RAM เพิ่มได้อีก8 GB ROM 256 GB ครับผม กล้องหน้า 16 ล้าน กล้องหลัง 64 ล้านนะครับ แบตเตอรี่ 4,950 มิลลิแอมครับผม เป็นลำโพงตัวเดียวแต่ว่าเสียงกระหึ่มดีนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสเปคที่ผมว่าใช้งานได้ครับใน rate ราคานี้ แต่ว่าก็จะมีข้อพิจารณาก็คือตัวแบตเตอรี่เนาะอาจจะน้อยไปนิดครับ 5,000 มิลลิแอมเอง 4,950 มิลลิแอมเอง เพราะว่าปัจจุบันสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้เขาก็ไปแบบ 6,500 6,000 แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าเผื่อคนที่อยากเฮ้ยไม่อยากจะใช้สมาร์ทโฟนที่มันเป็นแบบแบรนด์ที่เรารู้จักอยากจะใช้อะไรที่มันแปลกๆ แตกต่างหน่อย ผมว่าตัวนี้ก็น่าลองนะครับ โอ้ gyro ดีครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 5,000 บาทที่ gyroscope เนี่ยครับ ดีมาก มาเร็วมากครับ ไม่มีหน่วงเลย อันนี้ยกให้เลยครับ ยกนิ้วให้เลยในเรื่องตัว gyro ของเขา อันนี้ผมเซอร์ไพรส์นะ ผมไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้ เนี่ยครับ โอ้โหโอเคเลยอ่ะ
Search for vehicles.
ลำโพงเป็นลำโพง ตัวเดียวนะแต่ว่าเสียงดีใช้ได้เลยนะครับทุกคน
Form up on me. Bring up voice chat.
ตาเล็กก็โอเคครับ
Search for vehicles.
มา ตัวภาพเนี่ยตัวกราฟิกคือสวยครับผมเรามาโดดร่มกันครับผมตาเล็กเนียน smooth ดีครับตัวภาพสวยครับผม กราฟิกดูดีเลย ผมไม่ไปหรอกนะตรงนั้นถ้าผมไปตรงนั้นผมตายแน่นอน อุ้ยโอเคเลยนะทุกคน มีความเนียนมีความ smooth ดีครับ นี่ แชบ ลงมาแล้วครับผม กระโดดไปสิเอาไม่เข้าไม่เข้าโอ้โห ได้กระเป๋าแล้วได้เกาะ มาเร็วดีนะครับทุกคนทัดมาเร็วดีอ่ะ เนี่ยครับตาเล็กก็มีความเนียนมีความ smooth ดี เฮ้ยอันนี้เล่นเกม PUBG Mobile ได้นะครับ สบายๆเลย โอ้ใครยิงผมใครยิงผม นี่ ตายไปซะ สัมผัสเร็วดีครับตอบสนองไวดี โอ้โหปืนหมด โอ้ทำไมมันหนาจังยิงไม่โดนยิงไม่โดนเอง นี่ครับตาเล็กเนียน smooth ดี gyroscope ใช้งานได้ดีมากครับทุกคนเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 5,000 บาทที่ gyro ดีมาก ใครที่ชอบเล่นเกม PUBG Mobile อันนี้คือ เล่นได้ลื่น เนี่ยครับ เนี่ยซูมดูแล้วก็ยังคงแบบมาเร็วดี อันนี้แอบเซอร์ไพรส์แอบเซอร์ไพรส์ในส่วนตัว gyro ของเขา ลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงผมว่าได้เลยนะ เนี่ยครับ ดังกระหึ่มดี ถ้าเป็นลำโพงคู่นี้น่าจะแจ่มน่าดูเลยเนาะ ตัวเสียงรายละเอียดโอเคเลย ระเบิดขวด เก็บตังค์เยอะๆหน่อยโอเคมีอะไรไหม กระสุนเขียว โอ้400กว่านัดแล้วโอเคน่าจะเพียงพอละ ยังไม่ได้เกาะเลยเนาะ โอ้กระสุนเขียวเยอะนะเนี่ย อันไหนไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไป นี่ครับ ฟึบ ไปหาเพื่อนดีกว่าเราของครบละ ของฟูละ ตัวภาพสวยครับ ตัวกราฟิกก็มาเร็วดี โอ้ย ทัดลื่นมากครับทุกคน โอ้โห ใครที่ชอบเล่นเกม PUBG Mobile แล้วมีงบประมาณ 4,000 กลางๆ แนะนำเลยนะครับ ไม่ผิดหวังเล่นได้ลื่น โอ้โห เสียงยิงกันกระหน่ำเลย เบอร์ 4 ไปซะละ บอกแล้วลงตรงนั้นน่ะมันหนัก เดี๋ยวเราค่อยไปหลอยเก็บไปส่องเก็บตามขอบๆแล้วกันเนาะ เราจะไม่เข้าไปในตัวอาคารโดยตรงนะครับ ตาย เราเรียกนายแน่นอน แต่เราเก็บของก่อน ปุ๊บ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 ก้มกันหน้ามืดเลยทีเดียว ไปกันต่อ ไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน เรียกเพื่อน เรียกเพื่อน โอเค ทิ้งไป อัพปืนหน่อย อัพปืนหน่อย มา เพื่อนมาแล้ว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ feeling ในการเล่นเกม PUBG Mobile บนเจ้า MEIZU Note 21 Pro นะครับ ก็ผมว่าความลื่นไหลความ smooth เนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะ แต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือไอตัว gyro ของเขาครับ ใช้งานได้ดีมาก gyro ของเขาแบบมาเร็วดีมากนะครับ ไม่มีความหน่วงเลย เนี่ยครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาต่ำกว่า 5,000 บาทที่ให้ตัวเซ็นเซอร์ gyro เนี่ยมาแบบใช้งานได้ดีมากครับ ความร้อนมีอุ่นๆมือตามขอบตามฝาหลังนะครับทุกคน กราฟิกก็สวย มีความเนียน มีความลื่นไหล smooth ดีเนาะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ อุ้ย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 ยิงกันตรงไหน โอ้เพื่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน โอ้มันยิงเพื่อนเราเหรอ ตายไปซะ โอเคครับ โอเค โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม